ครับช่วง Golf in Trend ครั้งนี้ก็พบกับผมกับโปรไก่
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมครับและด้วยความซนของผมอีกเหมือนเดิม ของโปรไก่นี่ของเล่นเยอะจริง
แม่ค้นมาอีกแล้ว
ๆเนี่ยมันเห็นอะไรด้วยมีรูมีเบอร์ด้วยมีแล้วก็ grip สองข้างแต่ที่แปลกใจคือมีสวิงมีถ่วงอยู่ข้างเดียว
มีน้ำหนักถ่วงน้ำหนักถ่วงน้ำหนักไว้
อ่า แล้วก็มีลายธงชาติเหมือนเดิมแสดงว่าไทยแลนด์แน่นอน
ผลิตในไทยแลนด์ใช่ครับเราคนไทยทำเอง
อ่า มีประโยชน์ยังไงบ้างโปรไก่
คือ คือจริงๆแล้วต้องบอกนิดนึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการ train ในการฝึกของนัก
ครับ
Golf นะบางทีเราต้องเลือกให้ถูกด้วย ว่าวัตถุประสงค์ที่เราจะใช้เนี่ยเราซื้อไปเพื่อเราจะทำอะไรนะครับแล้วอย่าว่าแต่คนไทยผมว่าต่างชาติก็เหมือนกันก็คือถ้าจะซื้ออะไรเนี่ยเขาควรจะเลือกว่าชิ้นงานเนี้ยตัวเองต้องการแล้วมันตอบสนองความต้องการของตัวเองได้ไหม
ให้เหมาะสม อือหือ
แล้วที่สำคัญเลยก็คือถ้าซื้อมาอย่างเดียวใช้งานได้หลายๆอย่างเนี่ย
จะดีกว่า
สุดยอด
คุ้มกว่าใช่
perfect คุ้มเลยก็คือไม่ต้องซื้อสี่ชิ้นไง
ใช
ซื้อชิ้นเดีย่วสามารถใช้ได้ทั้งหมด
อ่าฮะ
งั้นตัวนี้ก็เหมือนกันก็เป็นเอ่อเราก็ได้ดีไซน์มาเหมือนกันนะว่ามันเหมาะสมอะไรบ้างตอนนี้น้ำหนักเนี่ยจะอยู่ประมาณค่อนไปข้างนี้หนักหน่อย
น้ำหนักโดยรวมเท่าไหร่
น้ำหนักโดยรวมเนี่ยประมาณเก้าขีด
เก้าขีดไม่ถึงกิโลโอเคสบายสบายใช่
เก้าร้อยกรัมประมาณเหล็กสองชิ้น สังเกตเราเห็นตอนที่เรา warm up เนี่ยเราต้องเอาเหล็กสองชิ้นมาเหวี่ยงใช่ไหม
หยิบสองชิ้นมาเหวี่ยงใช่
แล้วบางทีมือมันก็ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กชนกันถูกไหมแล้วเราจับไม่ได้หนักไม่ได้เหมือน
มันจับไม่ถนัดอ่า
grip จริงๆงั้นอันนี้เนี่ยเราจับด้านนี้เนี่ยด้านนี้จะหนัก
เหล็กกระแทกกันไปบีดีก็ยุ่งเลย ใช่
สัดส่วนจะเป็นเหล็กสองอัน
อ่าฮะ
งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะให้โปรโอลองสวิงดูก่อนเพราะความหนักของมันเนี่ยมันจะเป็นการ warm ร่างกายเบาๆนี่แหละเหวี่ยงแล้วมันจะดึงตัวเราให้ยืดหยุ่น
มัน แล้วที่สังเกตคือ grip อันนี้กับของหลายๆอันที่ผลิตออกมาขายแล้วเนี่ยมันจะไม่ใช่
ครับ
grip size นี้นี่คือ grip size จริงที่
อันนี้ grip ปกติเลย grip ที่เราตี
ปกติที่ออกรอบเลยอ่า
Golf เลยใช่ครับสายเราเราก็จะคุ้นเคยเหมาะในการสวิง
พอจับฝั่งนี้เรารู้สึกเลยน้ำหนักจะ balance อยู่ตรงนี้ลงอยู่ที่หัวทั้งหมดอ่าใช่
ใช่ลงที่หัวเหมือนไม้ Golf จริงๆ เดี๋ยวโปรลองสวิง
พอกลับมาฝั่งนี้เบา
ดูข้างนี้ถ้าเราสวิงข้างนี้มันก็จะหนักถูกไหมครับเดี๋ยวผมลองสวิงให้ดูนิดนึงนะ
ใช่ครับ
ถ้าช่วงนี้รู้สึกว่ามันหนักงั้นถ้าเราขึ้น backswing เนี่ยแล้วเราเหวี่ยงนะครับ จะรู้สึกว่าความหนักของ
ทำให้ตัวเราหมุนไปเอง
ปลายเนี่ยมันจะทำให้เราบิดร่างกายเป็นการยืดหยุ่นแต่เราไม่ต้องไปเกร็งมันเราก็ปล่อยร่างกายให้ให้เรายืดหยุ่น
ใช่
ตามไม้นี่แหละครับ เราสวิงแค่ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งสัก สองสาม รอบก็พอแล้วก็เป็นการอุ่นเครื่องร่างกายแล้ว
อุ่นร่างกายยืดหยุ่น
แต่ว่าที่สำคัญก็คือ ถ้าเราจับอย่างนี้เนี่ยเพราะเนื่องจากไม้มันหนักถูกไหมครับเราต้องมีการเกร็ง งั้นก่อนที่ออกรอบเนี่ยเราก็ต้องมาจับอีกด้านหนึ่ง
ใช่ เพื่อให้วิ่งให้เหมือนเหมือนไม้จริงวิ่ง
ตอนนี้หัวนี่จะเบาแล้วเหมือนกับที่เราจับอะไรฮะจับที่คอก้านไม้แล้วสวิงเอาเอาด้านไม่มีเสียงลม
ใช่ใช่สวิงด้วยด้วย grip ใช้ grip ตี
วิธีนั้นเนี่ยก็ฝึกเพื่อให้ข้อมือ release ไม่ให้เกร็งถูกไหมครับงั้นอารมณ์เนี่ยจะเป็นอารมณ์เดียวกันก็จะ
อ่าฮะ
ก็จะตีเหมือนกัน
โอ้มีเสียงแกรกแล้วมากิ๊กมาอย่างเงี้ย
ฮะเห็นไหม โอเคตอนนี้ที่ที่เราทำมาเนี่ยเรามีการดีไซน์ว่าเนื่องจากว่าเราผ่อนคลายเรื่องข้อมือเนี่ยในการสร้าง speed แล้วเนี่ยเราจะมีตัวตัวสปริงเพื่อหาจังหวะ
release ข้อมือได้ง่ายขึ้น
Impact ให้อยู่ในช่วง Impact แล้วก็ follow through ไป
อ่าฮะ
ดูไหมครับเป็นการเช็ค เช็ควงสวิงของเราได้ด้วยนะครับ
อืม
เสร็จแล้วไม่ได้จบแค่นั้นโบสังเกตเห็นอะไรอีก
ผมเห็นตัวเลขเนี่ยอะไรเนี่ยมีบวกมีลบมีแดงมีดำเนี่ยอ่า
อ่าโอเค อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมวางก่อนสมมติ ผมวางผมเอาตัวเลขหันเข้าหาตัวเองนะ
จะได้เห็นตัวเลขใช่ไหม
อ่าโอเคคือปกติแล้วเนี่ย
อ่า
ก้านตรงนี้นะครับความกว้าง ที่ระหว่างกิฟปลายกิฟทั้งสองข้างเนี่ย
เบอร์ห้ากับเบอร์ห้า
จะเท่ากับความกว้างของไหล่ผู้ชายปกตินะครับเราก็อาจจะเอาตัวนี้ไปทาบเองว่าความกว้างของไหล่เท่าไหร่สมมติถ้าผมจะตีเหล็กเขาบอกว่าอะไรต้องยืนขอบนอก
ขอบนอกใช่
ส้นเท้านอกอยู่ในช่วงแนวไหล่ถูกไหมครับ
ครับ
ถูกไหมอ่าผมก็จะยืนแค่นี้เอาละพอได้แล้วนะผมยืนนะตอนนี้ผมยืนอยู่ด้านในผมผมตีเหล็ก
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เราผิดพลาดประจำเลยสำหรับนัก Golf ก็คือตอนไปซ้อมเนี่ยตำแหน่งบอลไม่เคยอยู่ที่เดิมเลย
ไม่เคยอยู่ที่เดิมใช่
อยู่ขวาบ้างซ้ายบ้างแล้ววันนี้ซ้อมไม่ดีจริงๆลูกอยู่ขวาไปลูกเลยดันออกขวา
ใช่
อยู่ซ้ายก็รวบไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมี center ตรงกลางเลยที่ไม่มีตัวเลขนะครับทีนี้จะมีตัวเลขไปทางซ้ายทีละหนึ่งลูกบอล
ครับ
อันนี้เป็นความห่างเนี่ยก็คือความกว้างของหนึ่งลูก
ของว่างลูก
Golf พอดีหนึ่ง
Golf
สอง สาม สี่ ห้าแล้วตรงนี้ก็มีทางขวา
ห้าลูกเรียงกัน
งั้นเนี่ยสมมติถ้าผมเอาลูก Golf มาสมมติผมตี pitching ใช่ไหมครับวิธีการใช้เราก็ต้องสวิงไปก่อนยืนปกติถ้าเราสวิง Golf ปุ๊บจังหวะที่เราตีเนี่ยเรา mark ก่อนว่าตำแหน่งอยู่ตรงนี้
ต้องตัวตรงไหนอ่า
เราก็เอาลูกมาวางตรงนี้ นึกออกไหมครับหลังจากนั้นเราก็ดูว่าที่เราตีดีแล้วเนี่ยที่เราตี
ครับ
pitching แบบโดนดีทุกครั้งเลยเนี่ยตำแหน่งบอล pitching อยู่ที่ระหว่างเลขหนึ่งกับเลขสองเราจะจดเอาไว้ทุกครั้งเวลามาสนามไดเราก็จะยืน set up เสร็จจะวางหนึ่งกับสองตลอด
ไอ้ลูกอยู่ที่ตำแหน่งเบอร์สอง
ถูกต้องบางคนจะถนัดไงฮะ
อยู่กลางตัว
โดนข้างนี้มาโดนอยู่ทางขวาก็มาอยู่เลขหนึ่งสีดำ
อ่าฮะ
อยู่ขวาหนึ่งลูกบอลแล้วทุกครั้งที่เข้ามาเขาจะซ้อมที่เดิม
เป็นตำแหน่งที่ตีดีที่สุดของเขา
ถูกต้องแล้วถ้า driver ง่ายสุดครับเพราะเราอยู่ถ้า driver เรายืนกว้างใช่ไหม
ใช
เราก็ลูกตำแหน่งอยู่ที่ส้นเท้าก็อยู่ที่เบอร์ห้าอ่ะบางคนอยู่เบอร์ห้าก็ตีก็ทุกครั้งมาก็ใช้เบอร์ห้า
่ เป็นเบอร์ห้า
บางคนจะใช้เบอร์สี่ก็เบอร์สี่ทุกครั้ง
ถ้าเกิดว่าเราต้อง remark ไว้ที่ที่ตรงนี้เลยว่า
ตัวเราเองเราต้องจดไว้ถูกต้อง
pitching จดไว้เลยว่าเราอยู่เหมาะเหมาะกับตรงไหนตำแหน่งไหนโอ้เยี่ยมเยี่ยม
ใช่ครับ งั้นมันไม่หลงถูกไหมเดี๋ยวยืนแคบบ้างยืนกว้างบ้างบอลซ้ายไปขวานี่ผมว่ามันมันเพี้ยนหมดเลย
ใช่ลูกตำแหน่งไปซ้ายมั่งขวามั่ง เดี๋ยวหลังลูกเดี๋ยว top ไปเรื่อยเพราะสาเหตุนี้เราเขาไม่ได้จำ
ยากนะ นั่นแหละครับ
นะ ผมว่า
งั้นอันนี้นอกจากนี้ยังมีตัวนี้อีกอ่ะสมมติถ้าเราวางไว้อ่ะสมมติผมหยิบพัตเตอร์มาใช่ไหมอ่าทีนี้เราใช้พัตเตอร์
มีไหนอีกครับบอย อ่า ซ้อมพัด
เราก็ไปวางแนวเลยเราก็จะเอาไม้ตัวเนี้ย ยิงไปที่หลุมเราก็จดลูกเราอยู่ตรงไหนสมมติเรายืนเท้าแค่นี้ใช่ไหมครับความกว้างลูกอยู่ตรงเลขหนึ่งอ่ะอยู่ตาสมมติตาตาซ้ายเราเล็งมาปุ๊บอ่ะอยู่เบอร์สองใช่ไหม
อ่าฮะ ใช่ตาซ้ายเต็มตาซ้าย
เสร็จถ้าเราจะขึ้นเราก็ขึ้นแค่เบอร์นี้แล้วก็ฟอร์ม
ขึ้นแค่เบอร์เบอร์สามอ่า
อ่าสมมติเอาตรงกลางดีกว่า ถ้าเราขึ้น
ขึ้นหนึ่งไปหนึ่งขึ้น
อ่าขึ้นหนึ่งไปสองหรือบางคนจะขึ้นสามไปหกนู่นแล้วแต่
อ่า อ่าใช่แล้วแต่จังหวะ
หรือบางคนจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้ก็ขึ้นสามไปสาม
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นการฝึก
อ๋อเป็นเป็นตัว control จังหวะของเราเอง
alignment ด้วยแล้วก็หน้าไม้ให้ตรงตำแหน่งบอลตอนพัตต์ให้ถูกแค่นั้นเองผมว่า
โอ้
concept เนี้ยดีมาก
ใช่ใช่ใช่ดี
ก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับนัก Golf เราครับคือซื้ออันเดียวแล้วก็ได้ เรียกว่าครบวงจรครับ
แล้วบอกว่าซื้ออันเดียวซื้อที่ไหน
หรือที่ไหนติดต่อทางรายการได้หรือไม่ก็มาที่โรงเรียนก็ได้ครับ
เดี๋ยวรายการนะฮะ แล้วราคาคร่าวๆนี่ก็ไม่หนีกับของ
ราคาไม่แพงแน่นอน
ไม่แพงนะ
ครับ
ของไทยแต่ราคาไม่แพง
แต่แต่ว่าทำทำน้อยครับพอดีไม่ได้ทำขายด้วยก็คือทำให้เฉพาะลูกศิษย์แล้วก็ให้โปรนะครับไปใช้เพราะผมคิดว่ามันมีประโยชน์มาก
ใช้ได้ใช้ได้
ก็เอาไว้ถ้ามีเวลาว่างมากๆเราจะคิดอุปกรณ์อะไรดีๆที่เหมาะ
แล้วแล้ว
นัก Golf เราดีกว่า
โปรไก่เอาไปใส่ในถุงของทีมโปรโปรไก่ที่ดูแลวงเขาบ้างไหมมีใครใช้ตัวนี้บ้างไหม
มีครับก็มีที่ที่ให้ไปใช้เนี่ยก็จะมีผมให้โปรหมายโปรประหยัดมากแสงไปใช้
พยานแสง
ธิดาภาจูเนียร์เพราะอย่างน้อยเนี่ยเวลาไปซ้อมอ่ะได้ซ้อมวงสวิงได้เอาไปวางเรื่อง alignment การยืนตำแหน่งบอลนะซึ่งผมมองว่ามันเป็นปัญหาหลักสำหรับโปรเลยซึ่งถ้าไปใช้เนี่ยผมว่ามีประโยชน์มาก
อ่าใช่ อือฮึ ครับโอเคครับช่วง Golf in Trend
โอเคครับ
ในครั้งนี้ก็
โอเคแล้ว
นำเสนอสิ่งดีๆไว้ให้ท่านผู้ชมแล้วนะครับแล้วครั้งต่อไปจะมีอะไรมาชมกันครับ
ครับ เราก็มาเสนอท่านผู้ชม
ใช่ครับ
It's like you know just how I feel. When you're gone, I need.